มื้อนี้จ้าพี่น้องจ้า ข้อยมีการมีงานอยู่ที่บ้านน้าสาวจ้า กะนะคะได้ลาบปลาตองจ้าพี่น้อง ขาดบ่ได้จ้า งานใดนะคะ ก็มักแท้ๆ ลาบปลาตองนี่จ้า อันนี้ก็คือกำลังนะคะ เอาพริกเอาหยังใส่ ข้อยถ่ายบ่ทันจ้า ข้อยบ่ได้มาย่างมาตอนนั้นนะคะเนาะ ตอนนี้เพิ่นกะนะคะ เนียนให้มันนะคะ แล้วนะคะ ให้มันเหนียวนะคะเนาะ เฮ็ดให้มันเหนียว คนให้มันเหนียวนั่นแหละจ้า หลายอย่างนะคะเนาะ ภาษาเว้าก็ได้ ตักน้ำซุปใส่นำเด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดไปจ้า เพื่อแล้วก็จะปวดแขนแล้วค่ะพี่น้องจ้า ก็เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านๆ นะจ๊ะ นี่ล่ะค่ะ ผู้คนก็ได้จ้าพี่น้องจ้า น้าสาวข้อยคน ข้อยเป็นคนถ่ายคลิปค่ะพี่น้องจ้า ชีวิตวนไปทำไป เบิ่งหม้อเด้อจ้า หม้อน้ำต้มข้อยนะคะ ยี่ห้อนี้ดีทนทาน ดำดี สีบ่ตกจ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วก็เอามาเทใส่กะละมังนะคะเนาะ เพื่อว่าสิเอาไปตักไว้ให้แขก เอาน้ำร้อนร้อนๆ